สวัสดีจากทุกคน NewbTalk อี พี นี้เรียกได้ว่าเป็นการ talk อย่างแท้จริง อ่ะ มันสืบเนื่องมาจากอะไร มันสืบเนื่องมาจากว่าคอนโดนิวเนี่ยเรามีหน่วยลงทุนที่เป็นคอนโดเนี่ยอยู่ค่อนข้างจะหลายหลายโครงการใช่ไหม ทีนี้แต่ละโครงการเขาก็จะต้องมีการจัดประชุมลูกบ้านครั้งแรกที่เขาเรียกกันว่าการประชุมเจ้าของร่วมครั้งแรกอะ่ะ ซึ่งโครงการคาวะเฮาส์เนี่ยก็เพิ่งจะมีการจัดประชุมเจ้าของร่วมคอนโดไปเมื่อไม่นานมานี้และเบนเนี่ยก็ได้ไปเข้าร่วมมา ก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์การเข้าร่วมประชุมเจ้าของร่วมคอนโดเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนฟัง แล้วก็จะได้มาดูกันด้วยว่าไอ้เจ้าการประชุมเจ้าของร่วมที่ทางนิติย้ำนักย้ำหนาว่าให้เราเข้าเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร และมันมีผลอย่างไรกับลูกบ้านอย่างพวกเราบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ประเด็นแรกที่จะพูดคุยกันก็คือ ประชุมเจ้าของร่วมคืออะไร สิ่งที่สงสัยที่สุดในประโยคคำว่าการประชุมเจ้าของร่วมก็คือคำว่าเจ้าของร่วมคืออะไรอันนี้จะขออธิบายให้ฟังว่าเจ้าของร่วมเนี่ยก็คือคนที่ซื้อห้องหรือว่าลงทุนคอนโดในคอนโดมิเนียมโครงการเดียวกับเราเนี่ยเป็นเจ้าของห้องแล้วก็เจ้าของพื้นที่ส่วนกลางร่วมกันในโครงการเดียวกัน เขาเรียกว่าเจ้าของร่วมนะทุกคน ทีนี้การประชุมเจ้าของร่วมคอนโดเนี่ยจุดประสงค์ก็คือตามชื่อเลย ให้เจ้าของร่วมแต่ละคนเนี่ยมาประชุมกันเพื่อให้นิติบุคคลเนี่ยแจ้งเกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ มติต่างๆ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบทั่วกัน ซึ่งการประชุมที่จะสำคัญมากที่สุดเนี่ยก็คือการประชุมเจ้าของร่วมคอนโดครั้งแรก ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนิติบุคคลของคอนโดโครงการนั้นๆเนี่ยจะเป็นคนจัดการประชุม ยกตัวอย่างเลยโครงการที่เราไปมาก็คือโครงการคาวะเฮาส์เนาะนิติบุคคลของโครงการคาวะเฮาส์เนี่ยก็คือ Plus Property ของแสนสิรินั่นแหละเขาก็จัดประชุม ซึ่งโดยส่วนมากแล้วการจัดประชุมเจ้าของร่วมเนี่ยเขาจะไม่ได้จัดในโครงการนะทุกคน นิติเขาก็จะไปทำการหาโรงแรมใกล้ๆ เพื่อจัดการประชุมลูกบ้านครั้งนี้ขึ้น เพราะว่าพวกโรงแรมเขาก็จะมีห้องบอลลูมห้องประชุมที่สามารถรองรับคนเป็นร้อยๆคนได้ใช่ไหมอันนี้มันก็จะเป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์แล้วก็ค่อนข้างสะดวกกว่ามากๆ ประเด็นต่อไปทำไมเราถึงจะต้องเข้าประชุมเจ้าของร่วมคอนโดด้วย เพราะว่าเรารู้มาว่านิติบุคคลเนี่ยเขาจะต้องแจ้งกฎข้อบังคับต่างๆ มติต่างๆ รวมถึงความเปลี่ยนแปลงให้กับลูกบ้านทุกคนอยู่แล้ว ฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยเราก็รับทราบพวกมติต่างๆ หรือว่าข้อตกลงรวมถึงกฎระเบียบต่างๆอยู่ดีถูกไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกกฎระเบียบหรือข้อบังคับต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมันก็ออกมาจากที่ประชุมนี่แหละ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าประชุมเจ้าของร่วมคอนโดเนี่ยเราจะพลาดการโหวตทุกคน มติบางอย่างที่มีการเกิดขึ้นสดๆในที่ประชุม จะต้องได้รับการโหวตจากลูกบ้านที่เข้าร่วมประชุม ซึ่งถ้าเกิดเราไม่เข้าเนี่ยเราก็จะไม่ได้โหวตในมตินั้นไป นั่นแปลว่าเราก็จะเสียสิทธิ์ ซึ่งมตินั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิทธิ์ที่มีประโยชน์กับเรา แต่ถ้าคะแนนเสียงไม่พอปุ๊บ อ้าว เราก็ไม่ได้ประโยชน์นั้นไป เราในฐานะลูกบ้านของโครงการนี้เนี่ยก็ควรจะต้องเข้าไปใช้สิทธิ์ในการประชุมเจ้าของร่วมด้วย อันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะว่ามติต่างๆเนี่ยถ้าลูกบ้านเห็นพ้องต้องกันเป็นจำนวนมากเนี่ยนิติก็จะดำเนินการให้ อย่างเช่นเรื่องของการขยับเวลารถ shuttle bus หรือว่าการเก็บค่าพื้นที่ส่วนกลาง การนำพื้นที่ส่วนกลางไปใช้ประโยชน์สาธารณะอะไรอย่างเงี้ย ลูกบ้านจะต้องโหวตกัน อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญ ถ้าไม่เข้ามันก็จะเสียสิทธิ์นั่นแหละง่ายๆ ประเด็นต่อไป การเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมเจ้าของร่วมคอนโดอันนี้ทุกคนการเตรียมตัวเนี่ยเราสามารถทำได้เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่เราไปรับกระเป๋าตอนเซ็นโอนห้องอ่ะ ในกระเป๋าเนี่ยมันก็จะมีอ่าคีย์การ์ด มีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ภายในห้อง โฉนดที่ดินอ่าทะเบียนบ้านเล่มเปล่า และอีกอย่างหนึ่งที่นิติอ่ะจะสอดมาให้เราในกระเป๋านั้นนะก็คือนี่ เอกสารประกอบการประชุมใหญ่สามัญของเจ้าของร่วมประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครั้งแรก เอกสารชุดนี้เนี่ย ให้นำไปในวันที่เขาระบุไว้คือในวันที่ประชุมด้วย ฉะนั้นการเตรียมตัวของเราทุกคนให้เราลองเปิดผ่านๆดูว่า เอ้ย ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยเขามีวาระอะไรบ้าง และแต่ละวาระเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรามากน้อยแค่ไหน เรื่องของงบประมาณต่างๆเขาก็มีบอก คือเอกสารชุดนี้จะมีบอกทุกอย่าง อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ มีอ่าลูกบ้านคนหนึ่งเขาทำการบ้านมาในเรื่องของงบประมาณในการจ้างบุคลากรภายในโครงการอย่างเช่นอ่ารปภแม่บ้านหรือว่าการจ้างนิติบุคคลเอง มันจะมาเป็นตารางแบบนี้เลยทุกคน มันจะมาเป็นตารางการจ่ายงบประมาณแบบนี้เลย เสร็จแล้วเขาก็ไปคำนวณมา และเขารู้สึกว่า cost ของการจ้างแม่บ้านเนี่ยมันแพงไป เขาก็เอามาแย้งกับนิติ เขาจะให้แย้งในวาระนั้นๆนะ นิติก็รับฟังไปและก็ตอบกลับมาว่าจริงๆแล้ว cost ของแม่บ้านเนี่ย มันรวมไปถึงค่าอุปกรณ์ต่างๆที่หมดไปด้วย อย่างเช่นพวกน้ำยา นู่นนี่นั่น ค่าเสื่อมสภาพของไม้กวาด ม็อบไม้ถูพื้นอะไรเงี้ย มันรวมกันหมดเลย มันไม่ใช่ว่าเป็นเงินเดือนของแม่บ้านอย่างเดียว อ่ะ โอเค ตรงนี้ก็คือเกิดคำถาม และก็ได้คำตอบไปแล้วเรียบร้อย ถ้าเราทำการบ้านไป เราสงสัย และเขาตอบมาเคลียร์ๆก็ไม่มีปัญหา โอ้ อันนี้แถมให้นิดนึง เป็นเรื่องเมื่อกี้แหละ พวกการเตรียมตัวเกี่ยวกับการประชุม อันนี้ตอนที่เราประชุมเจ้าของร่วมอยู่เนี่ย มันมี อ่า เรื่องเกี่ยวกับการ เหมือนกับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บริเวณดาดฟ้าของอาคาร เพราะว่าไอตัวคาวะเฮาส์เนี่ย ดาดฟ้าของอาคารทุกหลังเนี่ยมันเป็นพื้นที่เปล่า ไม่ได้ใช้อะไรใช่ไหม เขาก็เลยจะมีการลงทุนแผงโซลาร์เซลล์ จะคืนทุนนู่นนั่นอะไรเงี้ย เขาก็มีบอกไว้ในตัวเอกสารชุดนี้นะ มีบอกไว้ที่ด้านหลังสุด แล้วบังเอิญว่ามีลูกบ้านคนหนึ่งเนี่ยเขาทำการบ้านมา เป็นลูกบ้านที่เป็นวิศวกรเกี่ยวกับพวกพลังงานพอถึงวาระการประชุมเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์ปุ๊บ เขาก็ยกมือแล้วก็ทำการเอามาแย้งกับนิติว่าเออเนี่ยมันดีนะ การทำโซลาร์เซลล์มันดีเลยแหละ แต่ว่าเขามีตัวเลือกที่ cost ถูกกว่านั้น อันนี้ก็คือนิติก็รับเรื่องไปแล้วก็เนี่ยลูกบ้านทุกคนก็จะได้ cost ที่ถูกลงในการติดแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งตัวเขาเป็นวิศวกรด้วย อันนี้ก็คือ win-win เลย ประเด็นต่อไป การเลือกคณะกรรมการนิติบุคคลในการประชุมเจ้าของร่วมคอนโด คือโดยปกติแล้วเนี่ยทุกคนในการประชุมเจ้าของร่วมคอนโดเนี่ยเขาจะมีการคล้ายๆกับการเลือกตั้ง คนที่จะมาทำงานร่วมกับนิติบุคคลอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ตำแหน่ง ก็คืออาจจะมีรองผู้จัดการนิติบุคคล หรือว่าผู้ตรวจสอบบัญชีอะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่ยกเรื่องการเลือกตั้งกรรมการนิติบุคคลขึ้นมาพูดเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเราเลือกไปปุ๊บเนี่ยมันน่าจะใกล้กับตัวเรามากที่สุด ก็คืออย่างนี้ขั้นตอนนี้เนี่ย <laughs> เป็นขั้นตอนที่เป็นสนุกที่สุดในการนั่งประชุมเลยก็คือว่านิติบุคคลก็จะประกาศก่อนว่าอ่ะเรากำลังจะเข้าสู่วาระการเลือกตั้งคณะกรรมการนิติบุคคล โดยทั้งหมดเนี่ยจะมีเก้าคนทุกคน แต่ว่านิติเนี่ยเขาจะคัดเลือกมาให้แล้วประมาณสักสามคน แล้วที่เหลือเนี่ยใครที่มานั่งประชุมอยู่ในการประชุมเจ้าของร่วมครั้งเนี้ยก็สามารถเสนอตัวเองขึ้นไป ก็ทุกคนมันเป็นอย่างนี้เลย จะมีคนจากหลากหลายสาขาอาชีพมาก มีตั้งแต่อ่าพนักงานบริษัทที่เป็นอ่าครีเอทีฟเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต มีสถาปนิก รวมถึงมีวิศวกรงานระบบต่างๆ และก็มีคุณหมอด้วย เป็นคุณหมอฟัน อันนี้ก็มาร่วมมาลงสมัครในการที่จะเอาตัวเองเข้าไปเป็นคณะกรรมการนิติบุคคลด้วย เวลาเขาแนะนำตัวเนี่ย ก็จะต้องแนะนำตัวเป็นทางภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นเฉพาะโครงการนะ แต่ว่าโครงการคาวาเฮาส์เนี่ยมีลูกบ้านที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ค่อนข้างเยอะ เขาก็แนะนำตัวกันไป แล้วก็เขาก็จะบอกด้วยว่าเขาอยากจะมาช่วยเหลืองานอะไรในการเป็นคณะกรรมการนิติบุคคลนี้ ยกตัวอย่างเช่น พี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นอ่าครีเอทีฟของบริษัทเอเจนซี่ยักษ์ใหญ่ เขาก็มาเสนอว่าเนี่ยเขาจัดอีเวนต์ได้ เขาครีเอทีฟอีเวนต์ได้ เขาจะมาช่วยดูแลในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆในโครงการ วิศวกรงานระบบที่เข้ามาเพื่อเสนอว่าตัวเขาเนี่ยจะเป็นคนอ่าดูแลควบคุมเรื่องเกี่ยวกับงานระบบในเรื่องของงบประมาณที่จะต้องใช้ไปกับการซ่อมแซมบำรุงหรือว่าการติดตั้งอะไรต่างๆที่เป็นระบบของโครงการด้วย เขาก็มาจะช่วยทำให้อันเนี้ยนิติบุคคลน่ะเขาก็จะรวบรวมรายชื่อและก็ขึ้นบนจอโปรเจคเตอร์ให้ณตอนนั้นเลย ลูกบ้านคนอื่นที่ไม่ลงสมัครด้วยเนี่ยก็นั่งดูจอโปรเจคเตอร์ไปแล้วก็นั่งดูว่าเราจะเลือกใคร เพราะว่าเราจะสามารถเลือกได้แค่เก้าชื่อเท่านั้นทุกคนมันก็นั่งดูไปมีใครบ้างห้องไหนชื่ออะไรตำแหน่งอะไรที่เขาต้องการทำแล้วก็เลือกไป อันนี้มันก็จะย้อนกลับไปตรงที่ว่าทำไมเราถึงควรเข้าประชุมเจ้าของร่วมคอนโด ถ้าเราไม่เข้าเนี่ยเราหมดสิทธิ์เลือกคณะกรรมการแล้วนะ แล้วคุณคิดดูว่าคณะกรรมการเนี่ยเขามาทำงานเขาเป็นเหมือนตัวแทนลูกบ้านที่จะไปทำงานร่วมกับนิติบุคคล ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสไปประชุมเจ้าของร่วมเนี่ยก็อยู่ให้ถึง <laughs> เพราะมันจะอยู่หลังๆอยู่ให้ถึงการเลือกตั้งคณะกรรมการนิติบุคคล เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญมากเลยทีเดียวทุกคน ประเด็นสุดท้ายทุกคน หลังจากการประชุมเจ้าของร่วมคอนโดแล้วเราจะต้องติดตามอะไรบ้าง โดยปกติในปัจจุบันนี้เนี่ยแต่ละโครงการเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันในมือถือใช่ไหม อย่างของแสนสิริเนี่ยเขาก็จะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าแสนสิริโฮมและก็มีบริการแชทกับนิติด้วย ซึ่งไอตัวแชทเนี่ยจะ มีความสำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่นิติเขาต้องการที่จะแจ้งข่าวสารอะไรที่เป็นอัปเดตเนี่ย เขาก็จะทำการส่งเหมือนกับเป็นส่งข้อความรวมที่จะส่งเหมือนกันให้กับลูกบ้านทุกคนในโครงการมาทางแชทนี่แหละ แล้วก็เปิดดูว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง ทีนี้หลังจากการประชุมเจ้าของร่วมเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันจะมีมติที่ลูกบ้านขึ้นไปแย้ง แล้วมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตนั่นแหละ นิติเขาก็จะต้องแจ้งมาฉะนั้นหลังจากการประชุมแล้วเนี่ยเราก็รอดูว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตอะไรเพิ่มเติมกลับมา feedback กลับมาให้เราไหม ถ้าเกิดว่าทุกมติที่เป็นมติแบบเปลี่ยนกฎนู่นนี่นั่นเปลี่ยนเวลาอะไรกลับมาค่อนข้างครบถ้วนก็ถือว่าโอเค ถือว่านิติเนี่ยทำงานได้อย่างดี แต่อีกช่องทางนึงก็คือทางอีเมล เพราะว่าบางเรื่องที่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ต้องใช้เอกสารเยอะ ต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าเป็นเมลที่เป็นทางการหน่อย อย่างเช่นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงบประมาณเนี่ยนิติบุคคลเขาก็อาจจะส่งมาทางอีเมล อันนี้ก็ให้ไปเช็คในอีเมลของเราด้วยว่าทางนิติเนี่ยมีการส่งเมลมาหรือไม่ และนอกจากเรื่องการอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับวาระที่ลูกบ้านยื่นไปเนี่ยก็ให้เราดูด้วยว่าคณะกรรมการนิติบุคคลที่เราเลือกไปเนี่ยนิติมีการแจ้งกลับมาไหมว่าเป็นใครบ้าง อันนี้สำคัญที่สุด <laughs> เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเลือกไปอ่ะอ่ะเราก็ต้องมีการติดต่อกับคณะกรรมการใช่ไหมอันนี้สำคัญมาก เราจะได้รู้ว่าคณะกรรมการที่ถูกเลือกออกมาเนี่ยมีใครบ้างและเราจะได้ไปคุยกับเขาถูกพอเกิดปัญหา จบจ้ะ <laughs> ก็มีประมาณนี้อ่ะเป็นประสบการณ์ที่เป็นไปเข้าประชุมเจ้าของร่วมคอนโดมาแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับชาวนิวทุกคนได้รับทราบกันเนาะก็ก็ถ้าเกิดใครอยากจะอ่านอ่าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประสบการณ์การ ไปประชุมเจ้าของร่วมคอนโดเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนโดนิว ดอท คอม เบนเป็นคนเขียนบทความอัปเดตไปแล้วเรียบร้อย ในนั้นเนี่ยจะมีรายละเอียดที่มากกว่าในคลิปนี้เล็กน้อยก็เข้าไปเสพกันได้เผื่อใครอยากอ่านเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเนาะพอไปเข้าประชุมเนี่ยจะได้แบบไม่ตื่นเต้นเกินไปอ่ะโอเคจ้ะส่วนใครที่ชอบดูคลิปวิดีโอก็ NewbTalk อี พี ถัดไปจะทำในหัวข้ออะไรนั้นก็รอติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง CondoNewb ด้วยแล้วก็อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ค่ะ